ขวัญอุษามณี ไม่เชื่ออาภัพรักแต่มีสิทธิเลือกจัดโปรส่งท้ายปีรักลูกแถมแม่ เรียกได้ว่าช่วงนี้นางเอกสาวขวัญ อุษามณีดูจะแฮปปี้กับการทำธุรกิจสุดๆที่ในตอนนี้หายใจเข้าออกนางเอกสาวก็คิดแต่เรื่องงาน จนแทบจะไม่มีเวลาคิดเรื่องความรัก หรือออกเดทกับหนุ่มๆเลย ล่าสุดขวัญมาร่วมงานแฟชั่นโชว์สุดยิ่งใหญ่ แบรนด์ซินลูเอต ซิลูเอตก็ได้เปิดใจถึงเรื่องธุรกิจที่ทำ และอัปเดตเรื่องความรักว่ามีหนุ่มๆมาขายขนมจีบบ้างหรือยังพร้อมเปิดสเปคหนุ่มๆที่ชอบ สเปคยังเหมือนเดิมไหม สเปคยังเหมือนเดิม ยังไม่ลดคนไหนที่ไม่ใช่ก็ตัดออกเป็นผู้หญิงที่ตัดเก่งก็เลยอยู่คนเดียว ไม่เหนื่อยเหรอพอตัดออกไปเยอะๆ ไม่เหนื่อยสนุกดีอยู่คนเดียวมันจะทำให้ตัวเราแข็งแรง เหงาไหม ชีวิตไม่เหงาด้วยค่ะ ลองทำธุรกิจดูเราตื่นมาจะไม่มีคำว่าเหงาเลย เราจะคิดว่าจะทำโปรโมชั่นอะไรให้ลูกค้าดีนะ จะขายของยังไงดีนะ ชีวิตไม่มีคำว่าเหงา แต่ธุรกิจเราขึ้นชื่อว่ามีแต่ปัญหาให้เราแก้ทุกวัน หัวเราะ ใช่ก็สนุกดีค่ะ มันเป็นอะไรที่เราดูแลลูกค้าซึ่งกันและกัน และตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่ขวัญ How to Present ด้วยในการที่ทำ โปรดักต์ออกมาใหม่โดยการที่ตอบโจทย์ให้กับน้องๆ คนที่อาจจะคิดว่าเอื้อมลิปสติกของพี่ขวัญไม่ถึง ต้องเก็บตังขวัญก็ทำราคาใหม่ให้กับน้องๆ หรือว่าเด็กๆแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนูต้องขอบคุณโรงงานด้วยที่ไม่ปิดโรงงานหนีหนู หัวเราะ เขาก็ช่วยขวัญเต็มที่เพราะเราเอาคุณภาพเหมือนเดิม ขวัญมีธุรกิจในมือกี่อันแล้วแม่บ้าน ตัดหมดเลยค่ะ เหลือแค่อย่างเดียว ก็คือเครื่องสำอางคอสเมติก แล้วอย่างอื่นที่เคยเปิดมา ไม่ทำแล้วเชิดธุรกิจแม่บ้านหนูไม่ทำตั้งแต่จบโควิด สิบเก้า แล้ว เพราะที่เราเริ่มต้นทำคือเราช่วยคน พอตอนหลังที่ทุกคนเริ่มอยู่ตัวกันแล้ว หนูก็ส่งมอบแม่บ้านให้กับองค์กรแต่ละหน่วยงานให้เขาอยู่ดูแลกันไป ก็ถือว่าปิดจ็อบ ไม่มีเหตุอันใดใช่ไหม เหนื่อยเพราะขวัญทำหลายอย่างทำเยอะมากแล้วก็ทำคนเดียว เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาคัดเลือกในสิ่งที่เราชอบที่สุด ขวัญกลัวคนงงไหมดาราสาวท่านหนึ่งทำธุรกิจเปิดแล้วก็ปิด มันเป็นเรื่องปกติ เพราะเราต้องทำทุกอย่างเพื่อรักษาโอกาส พอเรามีโอกาสเสร็จแล้วเราก็ต้องไขว่คว้าเอาไว้ก่อน แล้วก็ต้องมาเลือกว่าอันไหนที่มันใหญ่ที่สุด ที่มันอิมแพคสำหรับตัวเราเราไม่สามารถทำหลายสิ่งหลายอย่างได้ในเวลาเดียวกัน ธุรกิจที่เพิ่งปิดไปได้ผลกำไรหรือขาดทุนยังไง กำไรดีค่ะแต่ว่ามันเหนื่อยอย่างที่ขวัญบอกว่าเรามีแค่เราคนเดียวเราไม่สามารถไปโฟกัสหลายอย่างได้โดยเฉพาะตัวเราและสุขภาพเราด้วย ตอนนี้เหลืออยู่อีกกี่ตัว มี product เครื่องสำอางแต่ line product มีทั้ง skincare cleansing ลดสิวมีทั้งลิปสติกซึ่งก็แตกลายไปอีกมีทั้ง lip matte lip คอลลาเจน มันทำให้เรามีความสุขยังไงกับ product ความงาม มันมีความสุขมากเชื่อไหมว่าผู้หญิงวันหนึ่งเราจะได้ลองอะไรใหม่ๆเหมือนเราอยู่หน้าเคาน์เตอร์แบรนด์ทุกวันหยิบช็อป แล้วลอง test เราชอบตัวไหนอาจจะมา adapt หรือปรับดีไซน์ให้มันตอบโจทย์สำหรับเราหรือในตลาดใหม่ๆเหมือนผู้หญิงเราไปช้อปปิ้งตลอดเวลามันจะไม่มีความสุขได้ยังไงอะ ตื่นมาคือ create อย่างเดียวเลยว่าเราจะทำอะไร ใช่ชอบพอเราทำอะไรในสิ่งที่ชอบแล้วเครื่องสำอางและลิปสติกมันเลือกได้หลากหลายลายมีสีชอบอีกนิดนึงจะเปิดโรงงานละจริงเหรอพูดเล่นขวัญก็พูดไปเรื่อย อย่างเราบินไปต่างประเทศบ่อยๆคือบินไปทำธุรกิจด้วยใช่ไหม มีด้วยค่ะก็มีพี่ๆและผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ให้โอกาสให้เราเปิดโลกทัศน์ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วก็เป็นอีกโลกหนึ่งของคำว่าดาราที่เราจะอยู่เบื้องหน้าอย่างเดียว พอถึงเวลาวันหนึ่งที่เราอาจจะต้องมีโลกทัศน์ที่กว้างขึ้น เรียนรู้อะไรใหม่ๆมากขึ้นก็ดีใจล่าสุดก็ได้ไปเกาหลีก็ไปที่โรงงานของแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเกาหลีก็ไปดูถึงกระบวนการผลิตซึ่งบางอย่างหนูไม่สามารถเอามาเป็น public ได้แต่เราก็ได้เรียนรู้ในการคัดเลือกหรือ คิว ซี ขอคุณภาพ เจอหนุ่มธุรกิจบ้างไหม ก็เจอหนูก็ไม่ได้คุยกับเจ้าที่นะหัวเราะอุตส่าห์ไปถึงนั่นก็ต้องคุยกับคนสิ คุยกับผู้ชายเป็นยังไงบ้างนอกจากเรื่องงานคุยเรื่องอื่นไหม รู้สึกอุ่นใจเหมือนคุยกับเจ้าที่แหละเวลาเราไปไหนเราก็ต้องขอเจ้าที่ถูกไหมเราอุ่นใจไหมอุ่นใจเราคุยกับหนุ่มนักธุรกิจเราก็อุ่นใจว่าเขาไม่หลอกเราแน่นอน เราสแกนยังไงว่าเขาไม่หลอกเรา ถ้าเขาจะขอเราเราก็บอกว่าไม่มีตังเขาก็หลอกเราไม่ได้แล้วไงเขาไม่เชื่อหรอกระดับขวัญอุษามณีก็ไม่มีตังให้หรอกเอาอะไรไปได้ไม่มี เรื่องความรักเป็นยังไงปลายปีแล้วธุรกิจก็ปังแล้วมีแวบไหนที่คิดถึงเรื่องคู่ คิดถึงตลอดมีที่ไหนที่แนะนำหนูว่าขอพรแล้วจะเจอเนื้อคู่บอกหนูด้วยนะคะจะไปขอสักสี่ถึงห้าวัน ไม่ได้มูเรื่องความรักอย่างเดียวหรอกค่ะพอเราเริ่มมีน้องๆทีมงานข้างหลัง เราก็เริ่มทำให้ธุรกิจเราแข็งแรงแล้ว องค์เทพไม่ประทานให้สักที องค์เทพคัดเลือกให้อยู่ยังไม่ถึงคิว หรือว่าเทพเลือกมาแล้วเราเลือกออก หรือว่าหนูอาจจะต้องปรับเราต้องไม่หยิบออกเยอะ ที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึงเดือนสิบเอ็ดเราหยิบออกเยอะไหม หนูจะเอาเวลาไหนไปคิดเรื่องนั้นหนูไม่มีเวลาคิดไปเดทกับใคร First Impression แรกต้องมีเรากับเขาเราไม่ชอบการถูกบังคับไม่ชอบถ้าความดีมันก็ต้องใช้ระยะเวลา จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วลดเหลือสัก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไหม ขยับลงมาหน่อยจัดโปรนิดนึง ได้ช่วงส่งท้ายปีเราอาจจะต้องจัดโปรลดแลกแจกแถมรักหนูแถมแม่ ขอสักสองข้อผู้ชายที่จะเป็นแฟนขวัญต้องมี สูงหนูชอบโดยรวมเลยคือ smart กับนิสัยคือไม่โกหกซึ่งมันยากไงแต่หนูว่าสักคนหนึ่งอะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เรารู้อยู่แล้วว่าคือคนที่จริงใจกับเรา แต่ถ้าเกิดคนที่เป็นเนื้อคู่คือตอนนี้สังคมเราเห็นเยอะเราฟังเยอะแต่ถ้าวันหนึ่งถ้าเป็นคู่เราอย่างแรกเลยก็คือมีความจริงใจให้กันจะผิดจะถูกไม่ว่าแต่ต้องอย่าโกหกกัน มีปมไหม ไม่ขวัญฟังเยอะการที่คนผิดมันผิดจากคำที่มันหนักเลยคือการโกหกหลอกลวงมันคือความที่ไม่ซื่อสัตย์ แล้วการที่ต้องมีแฟนคือคนที่ชอบเราหรือคนที่ชอบแม่ เอาชอบเราสิแฟนเราไม่ใช่แฟนแม่แต่ว่าหนูจะให้แม่ไปอยู่ที่บ้านด้วยให้แม่ไปทำกับข้าวมีโปรโมชั่นเพราะแม่ทำอาหารอร่อยรักหนูแถมแม่มีโปรโมชั่นให้แม่ไปทำกับข้าวให้ไม่ต้องมีแม่ครัวมีแอลแค่มีแอลอิ่มท้องเลยสโลแกนมีแอลแล้วอิ่มท้อง ขวัญคิดว่าเราอาภัพไหม ไม่นะหนูคิดว่าเรามีสิทธิที่จะเลือกเพราะถ้าเกิดว่าหนูไม่เลือกหนูก็มีคนคบหลายคนแล้วแต่ว่าเรามีใจเดียวเราก็ไม่อยากเสียใจเพราะฉะนั้นร่างกายเราเราก็ไม่อยากเอามือไปเสี่ยงที่มันบาดมันคมเพราะฉะนั้นใจหนูก็จะไม่เอาไปเสี่ยงกับคนที่ไม่สมควรจะเสี่ยง